สวัสดีค่ะ เรากำลังนำท่านเข้าสู่นวัตกรรมชั้นนำด้านอาชีวอนามัย ความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม ขอเชิญทุกท่านพบกับ Innovative Instrument Innovative Instrument ดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด Protect what matters ให้การตรวจวัดเป็นจุดเริ่มต้นในการปกป้องสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้รับความไว้วางใจในการดูแลและพัฒนานวัตกรรมด้านอาชีวอนามัย ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ในปี 2539 บริษัท Innovative Instrument จำกัด ได้ก่อตั้งโดยคุณกวี สิริอาชววัฒน์และบริหารงานโดยคุณธเนศวร สิริอาชววัฒน์พร้อมกับทีมงานมืออาชีพ โดยมีปณิธานว่าเราจะไม่ทอดทิ้งลูกค้า บริษัทได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายและให้บริการจากบริษัทชั้นนำทั่วทุกมุมโลก ทั้งเครื่องมือด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรม ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม งานวิจัย งานระบบปรับระบายอากาศ งานห้องสะอาด โดยบริษัทมุ่งมั่นในการเพิ่มศักยภาพและขยายขีดความสามารถด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีศูนย์บริการซ่อมและสอบเทียบที่ได้มาตรฐาน รวมถึงบริการทั้งก่อนและหลังการขายที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้า และเพื่อให้เราสามารถดูแลความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง เราจึงไม่เคยหยุดพัฒนา เรามีการจัดอบรมทางวิชาการทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้เตรียมพร้อมต่อการทำงานและการบริการ โดยเน้นให้คำปรึกษาทั้งก่อนและหลังการขาย แนะนำการเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมเพื่อให้ครอบคลุมการใช้งาน แนะนำการใช้เครื่องมือ การดูแลรักษาเครื่องมือ พร้อมทั้งช่วยทบทวนให้อย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญ เราสามารถช่วยดูแลรักษา ซ่อมบำรุง และรองรับการสอบเทียบภายในประเทศ ด้วยมาตรฐานของผู้ผลิต
และมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 Calibration Service
จึงทำให้องค์กรและบริษัทชั้นนำมั่นใจได้ว่าเครื่องมือที่ได้รับการดูแลจากเรา จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และสามารถทวนสอบกลับได้เสมอ และนั่นจึงทำให้เราเป็นศูนย์รวมนวัตกรรมที่ใส่ใจคุณ เป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการปกป้องทุกสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ
ทาง Innovative นะครับก็ได้จัดหาเครื่องมือนะครับที่มีความแม่นยำสูงเป็นที่ยอมรับนะครับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับรวมจนถึง เรื่องของมาตรฐานที่มารับรองผลการตรวจวัด นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางเราเองเนี่ยก็ยังได้เตรียมเรื่องของห้อง บริการสอบเทียบที่ได้รับ Accredit ISO 17025 นะครับซึ่งจะทำให้ความน่าเชื่อถือของเครื่องมือเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีความแม่นยำถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ดังสโลแกนของเราที่ว่า Protect what matters ให้การตรวจวัดเป็นจุดเริ่มต้น ในการปกป้องสิ่งสำคัญสำหรับคุณครับ
พอโลกมีการเปลี่ยนแปลง เราจึงต้องก้าวให้ทันและต้องก้าวอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มที่รับผิดชอบต่อตนเองและสังคมส่วนรวม นั่นจึงทำให้เราเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลก Protect what matter ให้การตรวจวัดเป็นจุดเริ่มต้นในการปกป้องสิ่งสำคัญสำหรับคุณ